สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนอีสานบ้านเนตรพรยินดีต้อนรับเพื่อนเพื่อนทุกคนค่ะสวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อจ้าป้าพรสิมาแกงหน่อไม้อีกแล้วค่ะบ่ได้ออกไปตลาดฝนตกเช้าฝนตกแลงบ่มีฮอดแนวสิกินหิวข้าวคืดพ้อหน่อไม้อยู่ในตู้กับยานาง กะสิได้แกงหน่อไม้อีกแล้วเพื่อนๆอย่าฟ้าวเบื่อเด้อ ป้าพรสิแกงหน่อไม้สู่กิน ไปตลาดก็บ่ได้ฝนก็ตกจ้ะเพื่อนๆ แกงหน่อไม้คือเก่านี่ละเอ้านี่ยังก็กินอันนั้นแหละเนาะเพื่อนๆหน่อไม้ก็ ที่ว่าพ่อไปหามาน่ะละจ้ะว่าท่านได้เบิดอยู่ ได้อยู่ประมาณสิบกว่าถุงแบ่งเพื่อนไปก็เหลืออยู่หลายเติบ ก็เลยสิแกงอีกคือเก่าละจ้ะฝนตกเช้าฝนตกแลงไหม ฝนตกดีปีนี้ก็สิได้กินข้าวกินน้ำอยู่ดอก อันนี้ก็น้ำยานางเนาะจ้ะเพื่อนๆใส่ลงไป ใส่ลงไปจ้ะ
ของแท้
ข้นดีจ้ะเพราะว่าเฮา
ปั่นจากใบมัน
ปั่นเอาจ้ะเพื่อนๆบ่ได้มีเวลาย่องมันเสียเวลาเนาะก็เลยปั่นเอา จ้ะ ภาพชัดบ่
เข้มข้นจักหน่อย
หน่อไม้ไล่จ้ะ ต้มจืดแล้วเตรียมแล้วล้างแล้วเฮาก็เอาลงไปเลยจ้ะ เอาลงไปโลด จ้ะ แกงอีกแล้วแกงหน่อไม้อีกแล้วบ่มีแนวกินในตู้ฝนตกดีจ้ะเพื่อนๆไปตลาดบ่ได้ตกเช้าตกแลง อันนี้พริกโขกนะจ๊ะ ใส่หมดหมดเนาะสิเผ็ดบ่เนาะ
อืมใส่เบิดเลย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
อืม เผ็ดกับเผ็ดตัว
น้ำยานางกับสมุนไพร
อันนี้เห็ดจ้ะเพื่อนๆเห็ดอีหยังก่อนเนาะเขาเจ้าเอื้อนอยู่ตลาดนี่แหม เห็ด original บอกป้าดซื้อนี่ ซื้อมา ใส่ลงไปเลย มันใส่หม้อหน่อย ว่าสิแกงบ่หลายก็หลายคือเก่าตัวนี้ อันนี้ข้าวเบียร์โคก ป่น ลงไปรสจ้ะเพื่อนๆ คนจักหน่อยเนาะเดี๋ยวมันติดติด ติดก้นหม้อ อันนี้มียอดฟักทองจ้ะ ชะอม ใบแมงลัก พริกลูกโดด ถิ่มเป็นมวยลงไปเลยจ้ะเพื่อนๆก็ต้องเอาขวดมันออกดอกมันจังได้จับอันตรงนั้นมันกัดเนาะ อืม ไปเลย หันมานี่จักหน่อยนี่ พ่อใหญ่ไปเก็บมาพ่อใหญ่ผู้กองไปเก็บมาตารางไปลักเก็บเอาของเขาอยู่ตารางมันขึ้นเอเล่อยู่ทั้งหัวว่าฝนมันตกใส่เนาะเพื่อนๆมันก็เลยยอดงาม
ยอดฟักทอง
ยอดฟักทองจะเด็ดใส่อยู่ของบ่ใส่หลายมันหลายโพด
เก็บ เก็บจากริมรั้วครับ
จากริมรั้วแล้วเจ้าของบ่ได้ปลูกว่ะไปลักของไผล่ะไง
อืมบ่มีเจ้าของหรอก เป็นธรรมชาติ
<laughs> นึกว่าไปลักของเพิ่นมา เฮ็ดเอเล่อยู่เนาะ อยู่ข้างๆแป๊บน่ะแม่นบ่
โอ้ยมันสูงเติบอยู่ คนก็ เก็บบ่ถึงพุ่นน่ะ
เอ้า แม่นติ
แม่น ต้องต้องยื้อเอา
เพราะว่ามันมันเป็นเขี้ยอยู่
สะอาดปลอดภัย ไร้มลพิษไร้สารพิษ
บ่ได้ฉีด บ่ได้ฉีดยาอหย่างดอกเพราะว่ามันเป็น
บ่
ขึ้นเอง
ขึ้นเองโดยธรรมชาติ
ละ ก็ตัดกันหันละลองทาน
หน้าฝนจั่งซี้แหละ กฐินกฐินก็หลาย เก็บกฐินมากิน
แป้งนัวจ้ะเพื่อนๆได้หลายเติบได้หมดนี่ แป้งนัวไม่มีไม่ได้ไม่ใส่ก็คือไม่นัว อันนี้น้ำปลาเฮากะกะเอาเนาะเพื่อนๆเนาะ กะเอาเล็กน้อย
พอแล้วสิเค็ม
เข้มบ่เสียวขึ้นบ่ได้เนาะ
อืม
แต่แนวอื่นก็ยังเอาขึ้นได้อยู่ น้ำปลาร้ามื้อนี้สิย่างไว้ซะก่อนเพราะว่าต้องหั่นใส่น้ำปลาหลายเติบ จ้ะเพื่อนๆ
เวลาเวลาอุ่นกินหลายรอบมันสิเค็ม
จะกินให้มันเบิดรอบเดียวนั่นแหละ กินหลายรอบมันบ่แซ่บมัน เบื่อ อืมแต่แซ่บแล้วเพื่อนๆ
สีสันอยู่ที่ลูกโดด กับผักที่ใส่ใส่ตอน มันสุกแล้วตอนเราปิดแก๊สผักจั่งสิบ่ บ่เหี่ยว
เหี่ยว แกงอีกแล้วมียายพรแกงหน่อไม้อีกแล้วจ้าที่กินข้าวกับหยังเพื่อนๆออกไปบ่ได้ฝนตกเช้าตกแลงตกดีอีหลีปีนี้ อยู่บ้านเพื่อนๆก็คือสิตกดีคือจังซี่ล่ะเนาะสิได้เข้าเตน้ำอยู่ดอกปีนี้ป่าลงตรงบ่นอ
ลงอยู่ได้เห็นเขาเจ้าถ่ายลง เฟซกันส่งทางเฟซหลายอืม
เป็นตาสะอ่อนเนาะ ป่าที่ลงตรงที่เขาเจ้าเอาลงเฟซนี่เป็นตาสะอ่อนค่ะ
อยากไปกินนำเขาเจ้าอยู่
ห่วยไปกินจังใด บ่แม่นบ้านเจ้าของบ่ฮู้จักเพิ่น
ทักแชทไปอั่นขอซื้อเขาเจ้าส่งไปบ้านอยู่
โอ้ยมันก็เน่าก่อนตัวเนาะ
มาบ้านใกล้กัน
โอ้
เดี๋ยวเขาเจ้าไปให้พ่อกับแม่
หมกใบตองแห้งๆเนาะ
อืม
บ่ายข้าวเหนียวฮ้อนๆคักอยู่ได้ไง
เนี่ยมือคือสั่นน่ะบัดนี้มันหิวหรือเปล่า
ห่วย
หิวข้าวหิวเห็นแกงหน่อไม้แล้วหิวข้าว
กินข้าวเที่ยงไป
ยัง
ยากเนาะ ใส่หยอดบ่พอก็สิใส่ลูกมันอีกเพื่อนๆอันนี้ลูกบักบวบ ยอดบักหันยอดฟักทอง ใส่เบิดโลดจ้ะใส่เบิดโลดอืม โอ้หลายคือเก่าแหละว่าสิบ่หลาย ต้องแบ่งไปให้วันชัยนำนี่
แบ่งไปให้เพื่อนเพื่อน เพื่อนกัน
กินบ่เบิดดอกสองเท่า
เขาชอบกินอาหารอีสาน
นะคะ
คนไทยคนสุโขทัย แฟนเขาคนสกลนคร
อืมแบ่งไปแต่ว่ามันกินบ่เบิด อ้ายเดือดแล้ว เป็นตาแซ่บเนาะ
หิวเลยยังวะ
ฮ้อนๆสดโกกโกกเนาะพ่อใหญ่
ยังบ่ทันกินข้าวเที่ยงสั่นแล้วบัดนี้
ว่ามันสั่นเนาะอื่นติเดี๋ยวนี้
อืม
หืม อืม
สั่นหิวข้าว
แซ่บอยู่ แกงยามใดก็แซ่บคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง
อันนี้แกงอยู่ในเมืองครับ ก็แซ่บคือเก่าคันแกงอยู่ทุ่งนาก็สิแซ่บไปใหญ่
ใส่บรรยากาศน้ำเตะ
แม่น
อันอันเล่าวผักกะแยงอันข้างคันแท่หน้าถิ่มใส่พร้อมเนาะ
แม่น
ได้กลิ่นหอมไปอีก อืมก็แซ่บแล้วบัดนี้
แม่แมงลักบ้านเราปลูกอยู่คันแท่นาก็หอม
เอาละบัดนี้คิดว่าได้ที่แล้วจ้ะเพื่อนๆ
ใส่ผัก
นี่คือยอดฟักทองใส่ยอดฟักทองลงไปอีก มาโถ คักแท้บัดนี้ สมุนไพร พ่อใหญ่ผู้กองนี่มักอันผักบัดนี้ แต่มักผักจังไดคือมาอ้วนแท้ ฮะ มักผักอยู่เจ้า แต่ว่ามาอ้วนคักแท้
บ่อ้วนดอก
บ่เข้าใจคือกัน
หกสิบห้าโลนึง
กิน กินผักดีดีแต่อ้วนพุงออกว่าสาน
เวลากินเนื้อก็มีอยู่
อืมเป็นตาแซ่บเนาะ ไง
มีแต่สมุนไพรครับ ยานางก็สมุนไพร ผักก็สมุนไพรหน่อไม้ก็ เป็นยาครับ มีแต่ยาทั้งนั้นเลย
อืมตาแซ่บแท้รอบนี้
ยาสมุนไพร
เอาละบัดนี้สุดท้ายแล้วเด้บัดนี้ ใบแมงลักชะอมใส่กับเป็นอันว่าเรียบร้อย
อืม
หอม หอมเข้ามาจมูกละ
กลิ่นหอมครับ
มีของแท้แน่นอนแกงแบบ บ้านเฮาแท้ๆคักๆเลยนี่ อืม
ไปแกงขายตลาด คนมาเห็นนี่สั่งปั๊บนะครับ
ขายดีอยู่หันแล้วมันหันได้ ขายไปเฮ็ดแบบเพื่อนๆเอ้ย บ่มีเวลาเนาะเดี๋ยวซิมกัน
แม่ค้าถุงหนึ่งสองถุงนี่ว่า
เมื่อมันนี่ บ่ต้องปรุงหยังเลย
อืม
จ้าเพื่อนๆ เอาแกงหน่อไม้ป้าพรป้าพรกับสิจบคลิปแค่นี้แหละค่ะพวกเล่นเดือดเป็นตาแซ่บค่ะป้าพรสิไปกินข้าวสดฮ้อนๆไปน้ำกันจ้าเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าบัดดีจ้า